แรงสุดๆชาวเน็ตตอบกลับมินดาเจ็บจี๊ดถึงใจลั่นควรรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่ใช่พึ่งคนอื่น แล้วบอกว่าตัวเองรวยเป็นอีกหนึ่งคนที่กระแสแรงไม่มีตกสำหรับนักแสดงสาวมินดามีทรัพย์สินซึ่งเธอแจ้งเกิดจากละคร ลูกตาลลอยแก้วก่อนที่จะมีผลงานละครและภาพยนตร์ออกมาแต่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็มีคนจับจ้องไม่เว้นแต่ละวันอีกทั้งยังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลเนื่องจากเธอมักจะออกมาตอบกลับคอมเมนต์และพูดคุยอย่างตรงไปตรงมากับชาวเน็ตอยู่บ่อยๆอีกด้วย แรงมากชาวเน็ตตอบกลับมินดาเจ็บจี๊ดสุดๆโดยมินดาได้ออกมาโพสต์ภาพลงบนติ๊กต็อกส่วนตัว ที่เธอนั้นได้ถ่ายพรีเซนเตอร์สินค้าสายชำระแบรนด์หนึ่งซึ่งมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์เธอว่างานชิ้นเดียวโพสต์วนไปวนไปทางมินดา ได้ตอบกลับว่าเธอมีไหมหรือศิลปินของเธอมีไหมไว้ให้มีเนอะ จนทำเอาชาวเน็ตอีกรายโผล่คอมเมนต์ต่อว่าถ้าพูดตามข้อมูลเขาก็มีสินค้าที่เป็นพรีเซนเตอร์นะ เธอก็ช่างแซะคนอื่นไม่เลิกเขาหมายถึงเธอเธอก็ไปโยงหาคนอื่นอีกด้านมินดาได้ตอบกลับไปว่า ไว้สินค้าตัวเองอีโมจิขำต่อมาทางชาวเน็ตคนดังกล่าวก็ได้ตอบกลับเจ็บจี๊ดถึงใจว่าไม่ใช่จ้า สินค้าคนอื่นที่เขาจ้างแล้วมีสินค้าตัวเองมันน่าภาคภูมิใจอยู่แล้วนะ ได้เป็นเจ้าของธุรกิจที่สร้างด้วยตัวเองรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่ใช่พึ่งคนอื่นแล้วบอกว่าตัวเองรวย พ่อแม่เธอสร้างมาเลยรวยไง